สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง J เจมส์ เคี้ยวแล้วกลืนอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่วงขณะโควิดนะครับผม ออกไปไหนไม่ได้นะฮะ แล้วก็กินกุ้งไม่ได้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมากิน ยำผักนะครับผม ไม่เปลือง ไม่แพง แล้วก็ไม่ติดโควิดแน่นอนนะครับ เพราะไม่มีอะไรเกี่ยวกับเนื้อสัตว์เลยนะครับผม ใครกินผักอะไรแบบไหนช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ มาในลุคใหม่นะครับ ไม่มีหนวด หอมน้ำปลาร้ามากครับทุกคน แล้วก็มันนัว มะนาวแท้นะ ผักสดๆ มะเขือเทศฉ่ำๆ นะครับ ถั่วกรอบๆ น้ำปลาร้าข้นๆ โคตรนัวครับ หอมพริก หอมพริกป่นนะ แล้วความกรอบของผัก อร่อยมากครับ ไม่เชื่อไปลองทำทานกันดูได้นะครับ กินแล้วสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ อร่อยมากครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ปลาร้านัวมาก บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ